เฮ้ยเด็กๆสวัสดีพี่ๆเขาก่อน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องเจคอบเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมาแปรงขนให้เด็กๆนะคะ นี่ แม่แปรงไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง เพราะว่าแม่เห็นนะคะ พี่ขอบนะคะ มีไอ้หญ้าเจ้าชู้นะคะ ปักอยู่ ก็เลยแบบหาแล้วก็เห็นขนเขาพันกันเยอะนะคะ แม่ก็เลยทำการ หยิบออกให้ แต่ว่าอยู่ๆลูกชายเขามานะคะ ลูกชายสุดหล่อของพ่อขอบ มา ก็เลยมากวน พ่อเขานะคะ กวนนะปะเนี่ย สรรหาแนวกวน ได้ แปรงของแปนก็นี่ ไหนแปรง ขนแปน แล้วก็มีแน่อยู่ ไม่ได้ชี้ไล่นะวะไม่ได้ชี้ไล่นะวะ ไม่ได้ชี้ไล่นะวะ ให้พี่เขาดูว่าพี่แปนหล่อไหมฮะ พี่แปนหล่อไหมฮะ หน้าขี้กระโปรงแบบนี้หล่อไหมครับ หน้ามึนๆอย่างนี้นะบ้องยักงักเนี่ย หล่อไหมครับ ใครที่รักพี่แปนนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปให้หน่อยครับ ฝากกดไลค์คลิปให้พี่แปนด้วยนะ ดังบัดบาด <laughs> พองับดัง เขาเล่นกันนะคะ เขาเล่นกันแบบเมื่อกี้แหละ แบบเขาอยากหยอกพ่อนะคะ ก็จุ๊บพ่อเลียพ่อไป แล้วทีเนี้ยพ่อเขาก็แน่เดี๋ยวพอก็งับดังเดี๋ยวก็เลือดบาดอีกนี่นะคะ นี่นี่นี่ เป็นแล้วเนี่ย พ่อลูกงับดังกัน เอ้ย โอ้ย พ่อก็หาขายเหี่ยๆ พ่อก็เหี้ยนน่ะ หน้าเหี้ยนเหี้ยนน่ะ หน้าเหี้ยนเหี้ยนสั่นๆป้อมๆอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมพี่หยอกปะ ใช่ไหม แม่แปรงแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่ขอบอะ เมื่อกี้พี่ขอบร้องนะคะ สงสัยจะเจ็บนะคะ ก็เลยแบบแปรงเบาๆ แปรงเบาๆฮะ แปรงเบาๆฮะ ไม่แปรงเบาๆฮะ ไม่แปรงเบาๆเองนะฮะ เนี่ยแปรงอย่างนี้สิ แทบจะพวกเข่าขนเธอแล้วเนี่ย แม่แปรงอะ เนี่ยนี่นะ พี่แปนออกแล้ว <laughs> แปนออกแล้ว แปนลูกคอบออกแล้ว ตอนหนูต้องดูก่อน ไหนมันมีหญ้าปักอีกไหม ดูซิ อ่ะนอนลง อึบอึบเลย อึบอึบเลย อึบอึบ อ๋อ อ๋อ อึบอึบแล้ว อ๋อ อึบอึบแล้วครับ อ๋อ โอเค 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 เนี่ยนะคะ ขนเขาคือแบบหนามาก หนาจริงๆนะคะ ช่วงหน้าหนาวมันนอนสบายเลย ตัวอื่นเขาแบบ ตัวอื่นเขาแบบโอ้ยหนาวว่ะสัน ไหนไหนไหนมาดูก่อนนี่มันมี บักหยาวะ พี่แปนครับไม่กวนพ่อได้ไหมลูก ให้พ่อได้นอนก่อนนะให้พ่อได้นอนพักหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วเลย สายก่อกวนนะ พี่แปนคือสายก่อกวนที่ <laughs> อะไรไม่รู้ อันนี้แม่ขายของคนเดียวด้วยนะคะพ่อเขาไปที่คอกหมูส่วนแม่ก็เฝ้าร้าน อยู่คนเดียวอ้าวไม่ใช่คนเดียวอยู่กับลูกๆหลานๆ หน้าตาขี้กระโปงขี้กระเหลิงทั้งหลายเนี่ย อ้าวสะอึกบ่ คือสะอึก <laughs> พี่บอลนอนทับตูดลูกเลยนอนทับตูดลูกชายเลยลูก ไหนดูซิขามันน่ะ นี่ไงบอเม็ดหญ้า นี่นะคะเม็ดหญ้าแบบเนี้ย มันจะชอบปักนะคะเพราะว่าไอปีที่แล้วนะคะปักพี่ขอบไป จนเป็นแผลใหญ่เลยนะคะ เป็นแผลใหญ่มาก เดี๋ยวแม่ไปขายของแป๊บนึงนะคะดูเด็กๆไปก่อนนะ ไม่ออกมาหรอกครับไม่ออกมาหรอก ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวแม่ลงคลิปก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา อัดคลิปใหม่ค่ะ